สวัสดีเจ้ากระดุงจุงดัง ก็คือกลับมากับ DayZ เนาะก็คือสืบเนื่องต่อมาจาก อี พี ที่แล้วเลยก็คือว่าก็คือโคตรเยอะพูดบ่อยไปแล้วก็คืออ่ะเอาอีกแล้ว บ้านจากโนวายานะที่เราไปสืบเรื่องมาจากตอนนู้นนั่นแหละก็คือเขาย้ายมาอยู่ที่โนวีแล้วทีนี้เราก็จะมาจัดการเขาแต่ประเอิญตีที่เขามาสเกาอะตายกันหมดแล้วนะผมเลยรับบทมือปืนรับจ้างมามานอนซุ่มกันอยู่ตรงนี้เราจะมาเอาเขาไปทีละศพเลยนะดูซิว่าเราจะสวบดักสวบไอ้ตีนี้ได้หรือเปล่า ทีนี้คนที่เราจะมาช่วยนะครับเขาโดนไล่ยิง
ไม่เห็นคนในเมืองแล้วครับ
จนแบบว่าหนีไปอยู่ในโรงนาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันวิ่งออกมาสเกามาล่าผมหรือเปล่าว่า
แล้วตี้ฝั่งนู้นเขาบ้านบ้าจี้มันมันสร้างโรงนาปิดครับไม่ให้คนในทีมผมออกมา
โอ้โหวิ่งหากันใหญ่
นี่ไง ส่วนทางฝั่งด้านนู้นนะก็คือเขากระจายคนออกมาลาดตระเวนรอบๆเลยมีหลายตัวมีตัวที่ใส่กิลลี่ด้วยนะผมก็ต้องระวังเพราะว่าผมจะเข้าไปล่าเขาไงแต่คนเขาเยอะกว่าน้ำน้อยอาจจะแพ้ไฟแต่ว่าไม่เป็นไรเราต้องสู้นะครับท่านผู้ชม
ว่าอะอะอะมาเองเด้อ
ใช่ครับ
ล่วงหนึ่งครับ
สวย
และแน่นอนตามสเต็ปเกียกลิงลพบุรีนะครับเราก็คือเราก็จะถอยแล้วก็ลาดตระเวนไปหาจุดซุ่มอื่นนะอันนี้ก็คือผมลาดตระเวนมาอยู่ข้างๆแล้วแต่ด้วยที่ว่ามุมเขาอะท่านผู้ชมมันดีกว่าเยอะเลยมันก็เห็นผมก่อนไงคือมันจะแบบเห็นหญ้าโล้นๆเลยนะหญ้าโล้นๆจะเห็นตัวผมอย่างเดียว
ซ้ำละ โอ้ยเฮียแล้ว อืมเกือบไปเกือบไป
นั่นแหละครับก็ถึงกับอุทานเป็นแบบว่าตัววรนุชเลยนะ
คุณดักอยู่ทิศไหนอ่ะผมดักอยู่ทิศ E นะ
ผมดักที่อาครับ
ก็คือมุมเขามันได้เปรียบสุดๆเลยนะเราอยู่ในป่าแล้วก็เป็นทุ่งโล่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะวิ่งไปทิศ E
คือโอกาสที่เขาจะเห็นเราเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราเห็นเขาได้แค่ครึ่งต่อครึ่งแหละนะ
เอาละเอาละ
ผมมาสวนก่อน
อันนี้คุณยิงมันแล้วมันยิงคุณ
มันยิงครับมันยิงผมจะยิงมันแหละแต่มันเปิดก่อนนะผมเลยย้ายจุด
เมื่อกี้โดนโดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
มันยิงไม่โดน
เกือบครับเกือบผมโยกก่อน
เมื่อไหร่ที่คุณ OMGOY ล็อกอุ้ยเมื่อไหร่อ่ะนั่นแหละโดนละ
ใช่
และเช่นเคยครับไม่ว่าจะมุมไหนๆ <laughs> เขาก็จะเห็นเราก่อนทุกที ในขณะที่เราเห็นหญ้าอยู่ตรงเท้าเราขนาดเนี้ย้เขาเขาไม่เห็นนะ
โอ คุณยิงใช่ไหม
มันมัน
<laughs> ตอนนี้ก็คือด้วยความที่ว่ามุมเขาดีกว่านะผมเลยถอยสุดออกมาท้ายเมืองเลยแต่ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับท่านผู้ชมมันเขาจะส่งคนออกมาตามล่าผมนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามีสองตัวแต่ตัวนี้คือตัวแรกรวมกับอีกสองตัวก็เป็นสามตัวนะ
โผล่มาซิเนี่ยรอยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นโผล่มาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งไกลอยู่ครับวิ่งไกล
วิ่งอยู่ไหนคุณ
โอ้สองสองตัวสองตัว
บอกจุดหน่อยครับตรงไหนครับ
เอ่อทิศใต้ครับผมบอกไม่ถูกมันนอกเมืองหลังโรงนา
ทีนี้ก็คือผมจะปล่อยเขาวิ่งข้ามทุ่งมาก่อนนะเพราะว่าระยะยิงเราอ่ะมันจะส่งผลดีที่สุดก็คือใกล้กว่านี้หน่อยระยะประมาณสองถึงสามร้อยเมตรนะ
เสียดายผมมากผมมีมุมยิงมาแล้วตอนแรกอะแม่งเอ้ยมันเสือกหลบเข้าไป
แต่ก็คือนั่นแหละแล้วแต่เวรกรรมด้วยนะครับเพราะเขามากันเยอะ
ไม่กลับมาสอนอหน่อยวะจะยิงมึงหน่อย
ไม่รู้ร่วงไหมน่าจะ
โอ้โหคนอยู่คนละฝั่งกับผมเลยนะ
ผมคิดว่าร่วง
ถ้าวิ่งกลับมาทางนี้ผมเห็นเลย ดูให้ วิ่งกลับมาต้องโดนกูบ้างแหละ
มันอยู่ตรงไหนครับ
บอกไม่ถูกจริงครับนั่งนะ
มันมันมันออกเมืองยัง
ออกเมืองครับ ออกเมือง
ออก
อย่างที่เห็นครับ หลังจากมุมที่ว่ามันไกลกันเกินไปแล้วก็คือเขารู้จุดผมแล้วนะ ผมไม่สามารถสังหารเขาได้ท
คุณยิงใช่ไหม
มันครับมัน
ั้งสองตัวนะ ทีนี้ก็เลยต้องถอนก่อนนะ
<coughs> แต่ผมยิงไปสองนัด
เพื่อความปลอดภัยของเรา แล้วค่อยมาย้อนตลบหลังเขาอีกที
วิ่งออกมาจับคู่มันออกไปแล้วอะ
ใช่ จับคู่กันออกมา
บนสอนอก็ไม่มีแล้วสอนอผมล็อกอยู่ไม่มีเลยไม่มีตัวอะไรเลย
เอออะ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 
ยิงไปกระสุนมันมีติดกิ่งไม้ป่ะหรือว่ามันจะทะลุได้ โอ้เดือดว่ะ
โดนโดน ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดคุณ
ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่
เฮ้กอดอกนะเราบอกมันก็ไม่เท่าไหร่ด้วยว่ะ
ผมน่าจะเอาไปสองว่ะ เห็นวิ่งเดี่ยว
อ่ะฮะ
อ๋อมีอีก
งั้นก็หมดแล้วดิ
มีอีก มีอีกครับ มีอีก มาดิ อยู่ในป่ากับอยู่ในทุ่งมา
คุณอยู่ป่าฝั่งสะพานปะ
อ่า
สะพานน้
ผมอยู่ตรง ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงปราสาทแล้วครับ วิ่งเลาะยิงกันมาถึงปราสาทเลย
ำโอ้โหวิ่งไปไกลจังวะ
ใช่ใช่ เฮ้ย
เจอเหรอ
ใช่ใช่
ตายปะ
ล่วงครับ ล่วงอีกตัว
โอ้โหสุดยอดว่ะ
สวย อัดคลิปป่ะน่ะ
อัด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 
โอเค
คุณซ้ำใช่ไหม
สามแล้ว สามแล้วครับ
โหตายหมดน่าจะหมดแล้วล่ะ
มันวิ่งมันวิ่งไปปราสาทเลยเหรอ
สาม ใช่ใช่ วิ่งมากับผมไง
เออ
มาล่าผม
ถึงตอนนี้ผมก็ยังเข้าใจว่าเขามีกันอยู่สองตัวนะนะ
แสดงว่ามันอดทนไม่ไหวไง
แต่ก็คือ
ไม่ไม่ผมไม่ได้อยู่ปราสาทไงคือ
ไม่ใช่ครับ ผมคิดว่าตัวแรกอะผมยิงโดนเขาที่ขาแล้วก็เขา
วิ่งยิงกันตั้งแต่ท้ายเมืองอะ ลุกกันจนมาถึงปราสาทเลย
ไม่ตายนะ หลังจากนั้นเขาก็จะวิ่งมาหาผมอย่างในคลิปนี้เลย
พี่พี่เดินขึ้นไปเลยปะ
พี่ดูอยู่ไม่มีอะไรเลยเนาะ
เดี๋ยวผมเข้าไป
ขยับตัวขยับตัวมันจะสลบ
มันเริ่มมาจากตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงแกรกแกรกหนึ่งนะ คือด้วยความที่เสียงใน Discord ผมอะผมตั้งเอาไว้ดังมากไม่ได้ระวังนะครับก็
ไหนว่าข้างหน้าสอนอไม่เห็นเองเลย
ตัวนี้ไม่ได้ใส่กิลี่ครับ
คือเสียงใน Discord เนี่ยกลบเสียงเท้าแล้วก็
อยู่ข้างในอยู่ข้างในฮะ
คือตอนนั้นอะผมไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยนะครับ
ตรงในสอนอใช่ไหม
ว่าผมได้ยินเสียง คิดว่าเป็นเสียงเท้าตัวเองนะ ผมก็เลยปล่อย สุดท้ายเขาก็ขึ้นมาตลบตลบหลังผมได้นะ
พี่
เห็นตัวไหมล่ะคุณโอม
<laughs> พลาดแล้ว
เห็นครับแต่ว่าไม่ได้ไม่
ตัวคุณเอฟครับ ฮัลโหลครับอุ้ยผมผมโดนระเบิด
ตายปะ
ก็จะเป็นเสียงตอนจังหวะเมื่อกี้ครับ
สสลบ
แต่ทีนี้นั่นแหละ
สลบสลบไม่เป็นไรฟื้นได้อยู่
คือผม ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองไง <laughs> นึกว่ามันเสียงอย่างอื่น ทีนี้ก็คืออย่างในคลิปอะครับ ผมก็นอนเฝ้าอยู่นะ
หลบอยู่อะ
ก็ลองเช็คอยู่ แต่ทีนี้เงียบเขาน่าจะถอดรองเท้าหรืออะไรสักอย่างค่อยๆย่องขึ้นมา
พี่กำลังเข้าเกมพอดี
ก็เลยทำให้ผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะพลาดมากเลย
ยี่โดดลงไปพอดีมีพี่
ใส่กิลลี่
อย่าขยับนะอย่าขยับ
มันอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนไอ้เหี้ยแม่งขึ้นมาชาร์จหอคอยว่ะ
ตายปะ
อ้าวจิบหายแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะ
อุ๊บ ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร <laughs> แล้วเราก็มาเกิดใหม่กันแล้วนะ รอบนี้ผมเกิดใหม่เป็นโรมันเพียส เป็นชายหนุ่มผิวสีนักดิฟรถนะ <laughs> ถ้าคุณไม่เชื่อนะว่านี่คือโรมันเพียส คุณดูหน้าสิ ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง โรมันเพียส และแน่นอนครับ ระหว่างกลับบ้านเซนส์โจรของผมก็ไม่เคยพลาด ระหว่างที่ผมวิ่งกลับบ้านเนี่ย มันกระตุกแปลกๆตอนวิ่งข้ามเขื่อนนะ ทีนี้ผมก็เลยรู้แหละว่ามันมีการซ่อนของในน้ำ ผมเลยแก้ผ้า แก้ผ้าแล้วก็มาวิ่งกดดูนะครับ ว่ามันจะมีของอยู่ในน้ำไหม แต่ปรากฏก็ว่าก็เจอครับ ก็เจอ นั่นไงมัน แม่สาวน้อย <laughs> โอ้โห เยอะนะครับ ลูกระเบิดโคตรเยอะ เราเอาไปเลทต่อได้เลยนะ โอ้โห โอ้โห อืม เดี๋ยวผมจะไปดูอีกฝั่งนะ ผมไม่รู้ว่าตรงอีกฝั่งจะมีไหม เดี๋ยวลองดูนะ เอ้ย ลองดูนะ ผมว่ามี นั่นไง เพราะว่าผมก็ตกสองจุดเลยนะ เนี่ยแหละ ข้อดีของการใช้การ์ดจอกากนะครับ เราหันมาใช้การ์ดจอกากกันเยอะๆนะครับ ส่วนการ์ดจอดีๆเอามาให้ผม <laughs> กูรอซื้อนะ แต่ก็ระแวงนะครับ แต่คือของในตัวผมไง มันเต็มแล้วอ่ะ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะแอบมาเอานะ ขุนไว้ก่อน ให้มันอ้วน ขุนไว้ก่อน และเสียงปืนที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้ไม่ใช่อยู่ในสงครามโลกครั้งที่สามหรืออย่างใด <laughs> แต่เป็นการเรดบ้านนะครับ ต่อให้เรารู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ที่โนวายานะ
เปิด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 
แต่ก็คือเราจะเข้ามาทุบบ้านให้หมดเลยนะ เพราะว่าเรากันว่าเขาจะเอาของที่ airfield มาซ่อนเอาไว้
ของเยอะปะวิ่งก่อน โอเค
ผมถือปืนกลเฝ้าประตู
เดี๋ยวพังประตูหน้าบ้านมัน
ได้ได้
เดี๋ยวอุ๊ยทำไมของมันดูน้อยๆจังเดี๋ยวก่อนนะผมคิดไปเองวะ
เฮ้ย มันมี มันมีประตูตรงนี้อีกอะ
นี่แหละไอ้ประตูลับนี่แหละจะเป็นของมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะ
คือจะ
แต่ข้างนอกไงที่เราเข้ามาไง
อ๋อ
<chuckles>
ไม่ใช่ถ้าออกออกไปตัวไอ้โรงใหญ่อะ
ผมปิด ปิดประตูนะ
ออกไปเจอลง
เพราะตรงนี้มัน เออตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ
อ้าว
ใช่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยจริงของอะ
อ้าวแต่ว่าหลังนั้นก็ไม่มีของนะ
ไม่
ไม่ใช่มันมันมีประตูอยู่อีกประตูหนึ่ง
ตัวไหน
มันชอบซ่อนของไว้ในห้องครับเหมือนบ้านในไวบอเหมือนกันเลย
เดี๋ยวนะ อันนี้คือดูในถังกันยังครับเนี่ย
ใช่ใช่ ดูแล้วดูแล้ว
อ๋อ ดูของในถังแล้วใช่ปะปืนกลเยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ พอไหมกระสุนพอปะ
พอพอ
คือมัน คือผมมันยังต่อได้อีก
ไม่ต้องห่วงผมขนผมขนมาอีกสองร้อยนัด
ผมดูดีด้านล่างมีอะไรมั่ง หม้อน้ำ
เอาไอ้นี่ทุบได้ปะข้างล่างอะไม่ได้เพราะมันล็อกไอ้นี่อยู่
คือของบ้านเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะอย่างที่เราคิดก็คือเขาย้ายไปจริงๆด้วย
นั่นแหละ เปิด เปิดไปแล้ว แต่ว่า
เพราะว่าวันที่เราไปยิงเขาที่โนวีคนบ้าอะไรมันจะพกของสร้างบ้านไปยิงปืนด้วยเพราะวันนั้นมันสร้างประตูปิดอ่าน้องในทีมนะ
แต่ว่านั่นแหละ จะพังแล้วแต่ว่า เราจะเอาจริงๆเหรอเปลืองกระสุนอยู่นะ เราเอาไว้ กระสุนไปใช้ บ้านนู้น
ก็ส่วนบ้านมันไงยิงยิงไปเลย
ก็เป็นตามที่เราสันนิษฐานเอาไว้นะว่าเขาย้ายมาอย่างแน่นอนแล้วนะท่านผู้ชม
แทบไม่มีเลยเนี่ย
บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรเลยแต่ของที่เรามาเลทก็คือของเหลืออีกแล้วนะไม่ได้กะจะมาอะไรแต่ก็อย่างที่รู้แหละ
ใช่
มันมีรถที่ข้างหน้าบ้านปะ
จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือว่า
ไปช่วยเปล่า
ทีมผมข้างล่างที่กำลังทำการยิงบ้านเข้าไปโดยการเอาปืนของมันไปยิงแทน
เราจะไปยิง เฮ้ยขอขอกระสุนสามศูนย์แปด
แต่ทีเนี้ยกระสุนเขาไม่พอนะเขาก็เลยร้องขอกระสุนแล้วก็ปืนจากผม <laughs> ผมก็เลยวิ่งลงไปไต่บันไดเพื่อที่จะเอาปืนให้เขานะแต่ตอนที่ไต่อยู่บันได เหมือนจะเจ้าของบ้านเขาจะมานะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับของที่เราได้มามันไม่ได้น่าเสียดายเท่าไหร่แต่เราเสียใจมากกว่าที่เราโดนยิงขณะที่เราตอบโต้ไม่ได้นะ <laughs> เฟลจัดเลยวันนี้ สงสัย <laughs> เลือดเป็นไงบ้างครับ
เหลืองเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เฮ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงมีคนยิงผมมีคนยิงผม หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ผมบอกแล้ว
ผมสลบผมสลบ
บ้านไหนหลังบ้านไหน
เรา หลังบ้านหลังบ้านใหญ่ หลังบ้านที่คุณเอยิงอยู่อะ เชื่อผมสลบปะ
มันซ้ำยัง
ยังยังยังครับยัง
ตายผมตาย มันอ้อมมันอ้อม โอ้ขาผมเจ็บไงเดินไม่ไหว
มันใช้ปืนอะไรยิงวะ
เอสเคส อุ้ยผมตายว่ะ เชย
เฮ้ยโอ้ยมาดูมาดู